ชาเขียวครีมชีสราดสตรอเบอรี่ค่ะ
สาขาที่สองร้อยสิบของเราถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาจากจังหวัดอะไร
มาจากสุพรรณบุรีค่ะด่านช้าง
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีถูกไหม
ใช่ค่ะ
บอกพิกัดเลยว่าร้านเราอยู่ตรงไหนคะ
หน้าโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามนะคะ หน้าตลาดโต้รุ่งเลยค่ะ
อยู่ตรงตลาดโต้รุ่งเลย
ใช่
ก็เหมือน
หน้าถนนเลย
ข้ามถนนมาก็เจอร้านเลย
ใช่ค่ะ
โอเคนะ ขออนุญาตนะคะ สุพรรณบุรีด่านช้างมาแล้วมารับน้ำเองที่โรงงานเลยวันนี้เอาน้ำไปกี่ถุง
อันวันนี้เอาเอาสองร้อยสามสิบจ้า
สองร้อยสามสิบถุงเปิดร้านพรุ่งนี้เลยไหมคะเนี่ย
เปิดพรุ่งนี้เลยค่ะ
อ่าเด็กๆนักเรียนนะคะได้ที่อยู่ละแวกแถวนั้นก็แวะไปกินร้านพี่เขาได้เลยเปิดแล้วจ้าชาไหมรู้สึกว่าแถวนั้นก็ยังไม่มีพี่เขาอาจจะเป็นเจ้าแรกในด่านช้าง
แวะไปเที่ยวไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ สาขาที่สองร้อยสิบหน้าตลาดโต้รุ่งด่านช้างสุพรรณบุรีนะคะ
<laughs> ไม่คะเราเขิน <laughs> เสร็จแล้วออเดอร์ของสองร้อยสิบเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นรถแล้วครับเตรียมตัวไปสุพรรณบุรีวันนี้มีส่งลังโฟมรถคอกอีกยี่สิบลังวันดีค่ะและลังโฟมมารถใหม่แล้วทุกคนไม่รู้กี่ลังโฟมประมาณ หนึ่งพัน ลังโฟมได้ค่ะส่งตรงจากชลบุรีเลยรอพี่เขาแกะเชือกก่อนมาลงของกัน ไปขึ้นไปนี้กันต่อ <laughs> ของสุพรรณบุรี